สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ขอนำเสนอกิ่งตอนผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่นะครับ นะฮะ กิ่งของเขาสวยงามนะครับสีนวลเหมาะที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลยนะครับ พี่น้องที่มีความต้องการก็ ติดต่อทักทายกันเข้ามา พี่น้องดูนะครับเห็นไหมฮะ รากครับรากของเขาครับ นะสวยงามนะครับ พร้อมที่จะนำไป นะฮะนำไปปลูกลงดิน ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากได้ก็ ติดต่อ ทักทายกันเข้ามานะครับ ครับหรือว่าพี่น้องนะฮะอยากได้ เป็นแบบต้นกล้านะครับ เราก็พร้อมที่จะ บริการนะครับให้พี่น้อง นะครับตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ เป็น กล้าหรือเบี้ยผักหวานป่าพันยอด สีทอง ใบใหญ่ นะครับ พี่น้องก็ สามารถที่จะนะฮะสอบถาม นะครับรายละเอียด นะครับนี่เรา ใส่ถุงละสองนะฮะถุงละสอง สองเมล็ดนะครับ บางถุงก็สามเมล็ด นะครับกำลังสวยงามนะฮะกำลังนำไปปลูกเลยในช่วงนี้ พี่น้องที่สนใจก็ติดต่อทักทาย นะฮะกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็น กิ่งตอนหรือต้นกล้านะครับ ครับดังนั้นถ้าพี่น้องนะฮะมีความประสงค์อยากได้ นะครับเราก็ จะ เตรียมพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้า นะฮะ เป็นเมล็ด หรือเป็น กิ่งตอน กิ่งตอนชำ นะเราก็มีนะฮะ นี่ครับ ไว้ บริการพี่น้องที่มีความต้องการอยากปลูกจะปลูกไว้รับประทาน หรือ ปลูกนะครับไว้ เป็นอาชีพเสริม นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีพี่น้องหลายท่านเลยนะฮะนำไปปลูกและประสบความสำเร็จ เอาไปเป็นประกอบอาชีพ ค้าขายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และทางสวนของเราก็กำลัง ทำการตอนนะฮะ นะฮะทำการตอนกิ่ง ผักหวานป่าที่ พี่น้องได้นะฮะสั่งจองกันไว้ นะครับ เป็น กิ่งตอนนะฮะกิ่งตอนผักหวานป่าที่ พี่น้องได้สั่งจองกันเราก็ทำการตอนเพื่อเตรียม จัดส่ง ไปให้พี่น้องนั่นเองนะครับ นี่ครับ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีก็ มีสวนผักหวานนะฮะพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ที่เป็นของแท้ดั้งเดิม ของอำเภอบ้านหมอ เป็นพันธุ์เดิมๆนะครับที่มีชื่อเสียง ในระดับต้นๆของ ประเทศไทยของเรา